เรอจุกเสียดปวดท้อง แสบท้องใต้ลิ้นปี่ ระวังอาจมีโรคร้ายที่ทำให้คุณตายก่อนวัย ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆควรจะต้องไปตรวจก่อนนะครับ เพราะการที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยอาจจะมีสาเหตุหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งสาเหตุที่น่ากลัวมากที่สุด โดยเฉพาะในคุณผู้หญิงนะครับก็คือหัวใจวายนะครับ ใต้ลิ้นปี่เราเนี่ยตรงเนี้ยมีหลายอวัยวะด้วยกัน ตั้งแต่ปอดหัวใจและกระเพาะอาหารรวมถึงหลอดอาหารด้วย ดังนั้นจุกแน่นใต้ลิ้นปี่อาจจะเป็นทั้งกรดไหลย้อน อาจจะเป็นทั้งกระเพาะอักเสบแผลในกระเพาะ หรืออาจจะมีหัวใจวายอยู่ ดังนั้นไปตรวจหัวใจพบหมอก่อนเลย ถ้าไปตรวจมาแล้วไม่ใช่หัวใจวายไม่ใช่หัวใจขาดเลือดก็โล่งอกนะครับ แต่อาจจะเป็นกรดไหลย้อน เป็นแผลในกระเพาะหรือกระเพาะอักเสบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่รักษาไม่ปรับนิสัยนะครับ กินแต่ยาลดกรดระวังเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับหมอให้ง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นกระเพาะอักเสบหรือเป็นกรดไหลย้อนอันดับแรกตรวจหาเชื้อ Helicobacter pylori ด้วยนะครับ เพราะเจ้าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันทำให้เยื่อเมือกที่เคลือบกระเพาะของเราเนี่ยมีปัญหา คนที่เป็นกระเพาะอักเสบเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะเราทำ IF หรือไม่ได้เป็นเพราะเรากินอาหารไม่ตรงเวลานะครับ แต่อาจจะมาจากไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้ทำให้เยื่อเคลือบกระเพาะของเราลดลงและมีปัญหา อันที่2ที่เราต้องเช็คนะครับก็คือเราสูบบุหรี่ไหมเราดื่มเหล้าไหมสองปัจจัยเนี่ยทำให้กระเพาะเราบางและมีปัญหาได้นะครับ อันที่3นะครับใครที่เครียดง่าย อาจจะต้องนั่งสมาธิเข้าสปาลดความเครียดด้วยนะครับ อันที่ 4 คนที่เป็นกรดไหลย้อนและเป็นกระเพาะอักเสบกินยาลดกรดอย่างเดียวไม่ใช่การรักษากระเพาะอักเสบหรือกรดไหลย้อนนะครับมีหนำซ้ำสุขภาพจะยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆกินนานเกิน 1 หรือ 2 เดือน หรือกินนานเกินที่แพทย์จ่าย การที่เรากินยาลดกรดไหลย้อนนานๆนะครับเสี่ยงทำให้เราเป็นกระดูกพรุนไตเสื่อมขาดวิตามิน B โลหิตจาง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นกรดไหลย้อน หรือเป็นกระเพาะอักเสบนะครับสิ่งเราต้องทำก็คืออันดับแรกอย่ากินแล้วก็นอน อย่ากินแล้วก็นั่ง อย่ากินแล้วก็เอนหลัง กินเสร็จแล้วต้องเดิน 2 ครับทุกๆ มื้อทุกๆคำนะครับเคี้ยวอย่างน้อย 30-40 ครั้งนะครับอันที่3นะครับถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนเลี่ยงนมวัว ชาลาเต้ กาแฟลาเต้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีกาเฟอีนกับมีนมวัว 2 สิ่งนี้จะทำให้หูรูดทางเดินอาหารส่วนล่างของเราหย่อนคล้อยแล้วมีปัญหาทำให้เป็นกรดไหลย้อนนะครับอันที่ 5 อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องช็อกโกแลตผลไม้ตระกูลซิตรัสรวมถึงนะครับของทอดและเนื้อสัตว์ติดมันทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบ หมู 3 ชั้น หรือไข่เจียวไข่ดาว อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโปรตีนแล้วเอาไปทอด สิ่งนี้จะยิ่งทำให้กรดไหลย้อนกำเริบครับสุดท้ายถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนจริง ๆ ตัวที่ช่วยได้นะครับไม่ใช่กินแต่ยาลดกรดเพราะปัญหาคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มาจากน้ำกรดเยอะเกินไปนะครับแต่มาจากหูรูดทางเดินอาหารส่วนล่างมันหย่อนคล้อยเพราะอาหารที่คุณกินมันผิดประเภท และปริมาณเยอะเกินไป จนน้ำย่อยไม่สามารถย่อยได้หมดทำให้เราเป็นกรดไหลย้อน ดังนั้นเพื่อนๆต้องเสริมสารสกัดช่วยย่อยนะครับชื่อว่า digestive enzyme ซึ่งในสูงวัยยิ่งเราอายุมากขึ้นตัวย่อยอาหารของเราน้ำย่อยอาหารของเราเนี่ยจะยิ่งลดลง ดังนั้นลองไปหากันมาดูนะครับให้กินก่อนอาหารทันที หรือถ้ากินมื้อใหญ่ก็กินอีกทีหนึ่งหลังอาหาร ส่วนตัวผมจะกินเป็นแบบ digestive enzyme แบบกลืน แล้วก็แบบเคี้ยวนะครับเพราะว่าหมอเองเนี่ยก็เคยเป็นกรดไหลย้อนมาก่อน แล้วก็มีครอบครัวที่มีประวัติเรื่องกรดไหลย้อน อาจจะมีกรรมพันธุ์เรื่องน้ำย่อยน้อย ดังนั้นใครที่กินแล้วจุกแน่น แล้วไปตรวจว่าได้เป็นโรคหัวใจ อย่าลืมกินแล้วเดินกินแล้วไปเสริม digestive enzyme กันด้วยนะครับ ซึ่ง digestive enzyme ในอาหารธรรมชาติก็จะมีในแกนสับปะรดนะครับ ให้กินแกนสับปะรดสัก 5 อันก่อนมื้ออาหาร แต่ต้องเคี้ยวเยอะๆนะครับ เคี้ยวให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็กลืน ลองทำตามนี้ดูนะครับ รับรองว่าจุกแน่น จุกเสียดใต้ลิ้นปี่ที่มาจากท้องอืดท้องเฟ้อ หรือกรดไหลย้อนดีขึ้นได้ แต่สุดท้ายนะครับเพื่อนๆยังไงก็แล้วแต่ต้องไปตรวจกับแพทย์ก่อนนะครับ ไปตรวจว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า มีแผลไหมติดเชื้อ H. pylori ไหมหรือมีปัญหาอะไรอื่นๆในกระเพาะอาหารหรือเปล่าด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ความรู้ดีๆทำแล้วแล้วดีขึ้นอย่าลืมพิมพ์อัปเดตโบกด้วย แล้วก็แชร์ต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องปวดท้องจุกแน่นใต้ลิ้นปี่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะทำให้คุณอายุสั้นก็ได้นะครับ